ส่งงานเปลี่ยนเครื่องTATAนะครับTATAใจแอ้น ยกเครื่อง BD25 นะครับฝาแดงของ Big M นะครับใส่มาดูอะไรที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับ หลักๆเลยก็คือเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็หม้อน้ำใหม่นะครับ สายยางหม้อน้ำ กรองอากาศเดิม ตัวนี้เป็นท่อ ID นะครับ เป็นของแบบของขายทั่วไปนะ อะไรทั่วไป แล้วก็มี ถังพักน้ำของ D-Max ต่อสายยางมาถึงนี้ปึ๊บมาเข้ากับหม้อน้ำตัวนี้ก็ที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ที่เราแปลงตัวยึดเครื่องTATAนะ เห็นไหม เราเลาะเอา ตัวยึดเครื่องTATAนะเห็นไหมนี่ ออกไปแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะซ้ายขวาเลย แล้วเครื่องเราแท่นเครื่องก็ใส่เป็นของฝั่งแท่นเครื่อง ของเครื่องตัวนี้นะ BD25 นะ ใส่เป็นฝั่งขวาทั้งสองอันเลยนะใส่ซ้ายขวาเป็นฝั่งขวา แล้วเราซื้อเครื่องมานะครับ เราซื้อเกียร์มาด้วยนะครับ ซื้อเครื่องพร้อมเกียร์ ก็ แปลงนะครับ เอาเกียร์กับเครื่องยัดใส่เลย ไม่ใช้เกียร์ของTATAนะ เกียร์TATAนะครับ ก็สภาพแย่มากๆแล้วนะ เครื่องก็สภาพน้ำดัน กระปุก power นะครับTATAจะอยู่ตรงนั้นย้ายมา ยึดไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เปลี่ยนสายใหม่นะครับ สายก็เอาไปย้ำใหม่ สาย power นะ เอาไปย้ำใหม่ มาดูข้างในนะครับ ตัวชุดนี้ นะครับ ก็ สร้างขึ้นมาใหม่นะ ชุด คันเร่งขาคันเร่ง สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นคันเร่งสายนะครับ ก็ แบบนี้แหละ ตัวเก่าเป็นคันเร่งไฟฟ้า คันเกียร์เป็นของมากับ เกียร์ของ Big M นะครับ คันเกียร์ตัวนี้ ก็มาแปลงใส่แบบนี้ ประมาณนี้ ช่วงล่างพวกเพลานะครับ ก็ ตัดต่อครับ ไปดูคลิปก่อนได้ครับ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้นะครับ ส่วนของเดิมก็อยู่ข้างบนนี้ครับ ยกขึ้นไว้ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปขายต่อนะครับ ให้กับเซียงกง นะ อะไรเก่า ท่อไอเสีย ตัดต่อเอานะครับ ตัดต่อใช้คอท่อไอเสียของเครื่อง D25 แล้วก็ไปต่อกับท่อไอเสียของTATA ขนาดเท่ากันครับ ตัดต่อได้ ส่วนชุดสายไฟนะครับ ก็จำเข้ากับพวกนี้เลย นะครับจำเข้ากับพวกนี้ที่ใช้ได้ครับ ก็มี วัดความเร็วนะครับ วัดรอบใช้ไม่ได้ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ไฟแบตเตอรี่ โชว์ ไฟโชว์แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ใช้ได้ก็มีประมาณนี้ ส่วนอุ้มลมนะครับ อุ้มลมหม้อน้ำ ใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่าเครื่อง อยู่ลึกเกินไปอยู่ต่ำเกินไปครับ เครื่องอยู่ต่ำแล้วหม้อน้ำอยู่สูง ใส่ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดจะใส่ก็ต้อง สร้างขึ้นมาใหม่ไม่งั้นก็ไปหาเทียบเอานะครับ อันนี้เราไม่ใส่นะ